นี่คุณโยม นะ ต่อจาก คลิปวิดีโอ ชุด ที่ผ่านมานะ หอแจ้งเตือนภัย Warning Tower นะ หอนี้ก็มีคุณสมบัติคือรับสัญญาณเตือนภัยผ่านดาวเทียมในคุณโยมนะ หรือผ่านทางคลื่นวิทยุ วี เอช เอฟ ประโยชน์ของ ขอเตือนภัยนี้หรือเขาเอาใช้เพื่ออะไร ก็เพื่อแจ้งเตือนภัยแก่ประชาชนถึงภัยพิบัติต่างๆในลักษณะที่เป็นเสียงไซเรนนะโยม นะ แล้วก็เป็นเสียงคำพูดที่เขาได้เตรียมบันทึกเอาไว้แล้วล่วงหน้านะอีกทั้งใช้สำหรับประชาสัมพันธ์หรือประกาศข่าวสารต่างๆของทางเทศบาลนคร ให้กับ ประชาชนบริเวณนี้ นะ หรือบริเวณหอแจ้งเตือนภัย หรือในบริเวณสวนพระหินได้รับทราบกัน นะโดยดูแล อุปกรณ์ก็คือศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติของกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร โยม นะ จากภาพคลิปที่ผ่านมา